Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวความจัญไรของฟีฟ่าสู่สนามฟุตบอลแห่งความตาย การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ครับกำลังจะตกเป็นการแข่งขันบนซากศพและกองเลือดหลังต้องมีผู้เสียชีวิตมากมายภายในประเทศกาตาร์กับประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเหล่าแรงงานเพื่อให้การแข่งขันฟุตบอลที่ใหญ่สุดในโลกนี้เกิดขึ้นได้จริงๆซึ่งต้องแลกด้วยชีวิตคนกว่า หกพันห้าร้อย คนเกือบไป เจ็ดพัน คนซะด้วยซ้ำนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับเสียชีวิตถึงสัปดาห์ละ สิบสอง คนเลยทีเดียวนับตั้งแต่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โดยทศวรรษที่ผ่านมานะครับแบ่งเป็นแรงงานจากอินเดียเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คนจากเนปาล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คนจากบังคลาเทศ หนึ่งพันสิบแปด คนจากปากีสถาน แปดร้อยยี่สิบสี่ คนและจากศรีลังกา ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับโดยการสำรวจดังกล่าวนี้เนี่ยยังไม่รวมแรงงานจากภูมิภาคอื่นอย่างเช่นแรงงานจากทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะจากประเทศเคนยารวมไปถึงภูมิภาคอื่นๆของเอเชียอย่างฟิลิปปินส์ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกันรวมไปถึงกาตาร์เองเนี่ยก็ระบุว่าจำนวนแรงงานที่ใช้เนี่ยแล้วก็เสียชีวิตนี้เนี่ยถือเป็นสัดส่วนที่ปกติเมื่อเทียบกับช่วงเวลาประจำจำนวนแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศนั่นเองครับของไทยเราก็มีไปทำงานที่นั่นเหมือนกันนะครับย้อนกลับไปกันในปี สองพันสิบ ครับที่กาตาร์ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกกาตาร์เนี่ยรับเสียงโหวตชนะอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและก็ออสเตรเลียเพราะกาตาร์มีความพร้อมกว่าชาติอื่นๆทุกด้านครับเรื่องของสนามที่พักสิ่งอำนวยความสะดวกการเดินทางและพอพวกเขาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพก็เริ่มก่อสร้างทันทีคือเม็ดเงินมีอยู่แล้วความหรูหราโอ่อ่ามันดูน่าเลือกมากๆครับ แต่ปัญหาสำคัญคือกาตาร์ที่ต้องเผชิญนะครับผมคือพวกเขามีสนามฟุตบอลระดับนานาชาติเพียงแค่สองสนามเท่านั้นทำให้กาตาร์ต้องสร้างสนามใหม่อีกหกสนามให้เสร็จทันก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นโดยข้อบังคับที่ว่าต้องมีความจุอย่างน้อย สี่หมื่น ที่นั่งเพื่อรองรับแฟนบอลจากทั่วโลกแต่ปัญหาที่พวกเขาเจอนั้นในการก่อสร้างก็คือเรื่องของแรงงานที่ไม่พอทำให้ต้องไปหาแรงงานบ้านใกล้เรือนเคียงใหม่เช่นปากีสถานบังคลาเทศอินเดียและมีอีกหลากหลายประเทศแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคืออากาศกับการที่ต้องต่อสู้กับอุณหภูมิเฉลี่ยมากกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีและพุ่งสูงมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสและช่วงฤดูร้อนนะครับแรงงานต่างชาติถูกบังคับให้ทำงานทุกวันไม่มีเวลาพักส่วนใหญ่เลยนะครับผมเป็นการทำงานในช่วงกลางวันทำให้แรงงานต้องเผชิญอากาศที่สูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสและได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นพาสปอร์ตของเราแรงงานนั้นก็ถูกรัฐบาลกาตาร์ยึดเอาไว้ เพื่อไม่ให้หนีกลับประเทศทำให้แรงงานไม่มีทางเลือกนอกจากก้มหน้าก้มตาทำงานเยี่ยงทาสให้กับกาตาร์นั่นเองครับส่วนความสำเร็จนั้นก็ลุร่วงไปได้ดีนะครับผมก็ทำกันไปมีเสียชีวิตกันไปแต่ก็มีการปิดข่าวกันบ้างนะครับผมโดยทาง Washington Post นะครับสื่อจากอเมริกาเนี่ยรายงานโดยอ้างอิงจากสหพันธ์สหภาพแรงงาน International Trade Union Confederation นะครับว่ามีแรงงานเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย คนภายในเวลา สี่ ปีแรกเลยนะครับแล้วก็มีแรงกดดันจากทั่วทุกมุมโลกบีบให้ฟีฟ่าเนี่ยเข้ามาหยุดเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นโดยการถอนสิทธิ์ จากกาตาร์ในฐานะการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเพื่อให้การใช้แรงงานทาสจบลงแต่ฟีฟ่ากลับทำสิ่งที่ตรงกันข้ามครับเมื่อฟีฟ่าเนี่ยพูดถึงในปี สองพันสิบแปด ครับถึงการที่จะเพิ่มทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มันหนักเข้าไปอีกครับไม่ต้องการยุติแถมเพิ่มทีมเข้าไปอีกเสียงโจมตีเนี่ยหนักไปหาฟีฟ่าทัทวีคูณครับเพราะว่าการเพิ่มทีมการแข่งขันเนี่ยเท่ากับว่าฟุตบอลรายการนี้ต้องจัดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหมายถึงแรงงานต้องทำงานหนักมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ด้วยแรงกดดันจากทั่วทุกมุมโลกจากองค์กรอิสระด้านสิทธิมนุษยชนทำให้ฟีฟ่านั้นต้องยอมยกธงขาวยอมแพ้ไปประกาศยกเลิกแผนเพิ่มทีมฟุตบอลโลกเป็น สี่สิบแปด ทีมและที่สุดนะครับหากย้อนดูตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตจากการสร้างสนามแข่งขันเพื่อรองรับการแข่งขันฟุตบอลโลกนั้นก็มีจำนวนต่อเนื่องเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาสักสองคนครับ สองพันสิบ ครับเสียชีวิต สิบ คน สองพันสิบสี่ ที่บราซิลครับเสียเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด คน ปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซียนั้น มีการรายงานเหมือนกันนะครับว่าเสียเพิ่มอีกประมาณสักสองคนมาจากเดิมมาสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า คนครับแต่ว่าคราวนี้ครับ The Guardian ครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีแรงงานเสียชีวิตกว่า หกพันห้าร้อย เกือบ เจ็ดพัน คนในบอลโลก สองพันสอง คราวนี้ที่กาตาร์ขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่กาตาร์ทำอยู่เนี่ยเปรียบเสมือนการค้ามนุษย์ไกลๆเหมือนกันนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยจัดการเกณฑ์แรงงานมาจากต่างแดนอินเดียปากีศรีลังกาเยอะแยะมากอย่างที่ได้บอกไปครับมาทำงานเยี่ยงทาสสร้างสนามฟุตบอลเปื้อนเลือดที่กาตาร์แต่ทางฟีฟ่าเนี่ยยังคงนิ่งเงียบไปทำอะไรเลยเพราะว่ารับเงินจากกาตาร์ไปแล้วแบบเยอะแยะอิ่มหนำสำราญเต็มๆครับเป็นไงเลยครับพอได้ฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับบอลโลกครั้งนี้ซึ่งจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสอง ในปลายปีหน้าคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้แต่ต้องบอกเลยว่าฟีฟ่าแย่จริงๆนะครับเรื่องเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ